จบคอนสองแสบเขาก็เนาะร้องเพลงHappy Love Day แล้วก็ เพลงของชนภา ให้กัน ก็แบบมีความเขินก็เล่นกันกบเกลื่อนแหละ น่ารัก ความที่เล่นกันกบเกลื่อนน่ะทุกคน แล้วก็ ผู้จัดเขาน่ารักมากเขาให้ของขวัญน้องเป็น สร้อยข้อมือเนาะทอง น่ารักอะทุกคน แล้ว พี่ FC ไปเยอะมากนะวันนี้ไปเยอะจริงๆ ไปเยอะมากแล้วก็หน้าจอก็เยอะ ให้กำลังใจน้องเยอะยังไม่ทิ้งยังจับมือ5 ปีนะทุกคนแล้วน้องพูดดีมาก แล้วมัน5 ปีแล้วที่เราแบบติดตามกันมา 5-6 ปีอ่ะ ติดตามน้องๆมาคือแบบ ยังเหนียวแน่นยังเหมือนเดิมอ่ะ ไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่าตราบใดที่น้องยังจับมือไปด้วยกันแบบเนี้ยพี่ FC ก็ไม่ทิ้งน้อง แต่ถ้าปล่อยมือมันก็แน่นอนมันก็เสียงแตกเนาะ มันก็มีแหละเมนนุกเมนปลายเมนคู่แต่ ทุกคนต้องยอมรับว่าเมนคู่มันจะเยอะกว่าเพราะว่าแน่นอนด้วยการที่เข้ามา เราเข้ามาด้วยเขาทั้งสองคนเรามาเข้ามาเพราะความน่ารักของเขาทั้งสองคนบุ๋มหนึ่งในนั้นคือบุ๋มเข้ามาด้วยคู่ เข้ามาด้วยจิ้น มันแยกยากอะทุกคน มันแยกยากจริงๆถ้าติดตามก็ติดตามน้องทั้งสองคนน่ะจะไม่มีว่านุกหรือปายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีเขวไงอาจจะมีแบบเอียงไปทางปายด้วยน้องเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ทิ้งนุกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้น รักคู่ไงอยากให้เขาได้กัน <laughs> เนอะทุกคนอยากให้เขาได้กันเอาสิเอาสิไม่ยอมจ้าฉันก็จะเชียร์อยู่อย่างนี้แหละ
Goodbye.
กูลืมเลย ว่าฉันรัก FC
เอาเถอะ
โอ้ยมันมวนได้แล้วเฮ้ามันเล่นจังไดกระมวนที่ดนตรีเครื่องกระมวน
กลัวน้องตกเวทีก็เลยตกก่อนน้อง
เราเหลือเวลาเท่าไหร่ตอนเนี้ย
หมดยัง เอาเถอะมา มาตรง มาตรง มาตรง
เดี๋ยวตอนนี้เขาจะขนของขึ้นมาให้จับเดี๋ยวให้พี่เอกร้องเพลงให้ฟังสักนิดนึง
โอเค ใช่เลยค่ะ ใช่
ซื้อผู้ใดซื้อเม็ดอ่ะ
นี่แหละ
ผัวพี่เองผัวพี่เอง
โอเค ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะให้กับผู้โชคดีวันนี้นะคะ ตอนนี้ขอให้ น้องนุ๊กน้องปายถือโอกาสอวยพรปีใหม่พี่ๆที่อยู่หน้าเวทีเนาะ โอเคนุกก่อนก็ได้
สวัสดีครับพี่ FC ครับหน้าเวทีแล้วก็ทางบ้านแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนครับผู้จัดด้วยนะครับ ขอ ในนามนุ๊กธนดลนะครับ ก่อนแล้วกันนะครับ ขออำนวยพรให้กับทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อาจจะยังไม่ถึงปีใหม่แต่ว่าอันนี้ก็ เหลืออีกนิดเดียวแล้วที่จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย มีเงินทองเยอะๆในปีหน้านะครับ แล้วก็ปีหน้าคิดหวังสิ่งไหนสมดังปรารถนาทุกอย่างนะครับ ไม่มีเรื่องที่มาเครียดในหัวสมองนะครับ ผมขอให้ประสบผลสำเร็จ ทุกสิ่งอย่างที่หวังไว้ในปีหน้านะครับ สาธุนะครับ โอเค
ครับผม อะไร
กูอยากกินนะมึงกูก็เลยเป่าบอก
แสบข้างเรื่องแต่มันติดแถว ก็ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับผมเดินทางมาสู่ปีที่5ใช่ไหม
ใช่
เดินทางมาสู่ปีที่5ที่
ห้ากว่า
ร่วม Happy New Year ด้วยกันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เก็บเกี่ยวรอยยิ้ม เก็บเกี่ยวความสุขไปเยอะๆก็ขอให้ทุกคน อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับไม่ว่าจะเดินทางไป คอนเสิร์ตหรือว่าไปดูพวกเราที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปทำงานก็ขอให้ทุกคนเดินทาง ปลอดภัยอย่าได้ เพราะว่าทุกๆปี สิ้นปีมันจะเป็น ปีแห่งอุบัติเหตุด้วยก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตนะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ไม่ขออะไรมาก ขอให้ทุกคน ถูกหวยไปด้วยกันครับ
อันสุดท้ายถูกใจเขานะนี่ โอเค
ไหน
ปรบมือให้พี่วีหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวให้น้องพักประมาณ10 นาทีนะคะ จุดรับของเราจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ มองไปตัวเหลืองๆถ่ายรูปรวมกัน